สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับข้าวฟ่างขีด
พบกับ ฟังค่ะ happy happy
ที่เจอกับฟังและฟังเขาจะฟังเจอเรื่อง
สนุกสนุกกันอีกแล้วนะนะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกม Roblox
เราบอกนะคะ ชื่อว่า Escape the Candy Land
แค่แฮนดี้แล นด์
ถ้าใครไม่รู้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีเหมือนคำเนาะให้พี่ฟังเขียน
ใช่แล้วเดี๋ยวฟังขึ้นให้นะแต่ว่า
ใช่ฟังเขาเขียนไม่เป็น
จะเป็นในตอนที่แบบเอาฟังหลงไว้ เพราะว่าปกติก็จะเขียน อันนั้นคือชื่อ map นะ Roblox ไม่ต้องเขียนนะ ที่เหลือมันเป็นชื่อ map นะ เออนั่นแหละ
ก็คือจะเขียนตามตรงนั้นหมดเลยนะคะถ้าพี่ฟังเขียนชิดก็มันก็อาจจะคือทุกคนพอเข้ามาใช่ไหม
ใช่แล้วไปลอกได้เลย
มันจะมีขีดจำกัดใช่ปะแล้วมันไม่ได้พอเข้ามามันก็จะเขียนให้เลย
อ่ะ ใช่แล้วทุกคนไปเปิดดูนะ แล้วก็จะเห็นเลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นใน
โอเค
map Escape Candy Land นั่นเอง โอเคพลาอุ้ยหมูไส้กรอก อันนี้คือเราจะต้องกระโดดวนไปวนมาดูดูอ่ะพูดยังไม่ทันขาดคำก็ตายแล้ว
เราไปสีไหนกันดีพี่ฟัง
ไปกันต่อค่ะ
มันมีบ้านให้เลือก
เฮ้ย ตาย skip stage เท่าไหร่อ่ะ45 Robux นะคะแต่ว่าจริงๆเขาก็มีตังค์แหละ
45
อุ้ยอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงไหม
มันลองเลย
แต่ว่าเราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นเลยนะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้เราต้องการออกไปจาก Escape Candy Land พวกนี้ค่ะ
โอ้โห ต้องใช้ Robux อะ
เฮ้
อันนี้เขาให้เลือกบ้านเดี๋ยวก่อนนะฟังเขาขอไปสีเขียวเขาชอบสีเขียว
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยคือใช่เฉย
สีเขียวใช่เหรอ โอเคได้แล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรามีคนบอกแนะนำให้
มีไกด์มีไกด์ ฟังเขายังไม่ได้ติดกระดุมข้างหลังเลย
เออเขาเรียกว่าไก ต่อมาอันนี้เป็นช่างต่อมาอันนี้เป็นสีเป็น paint สีนะจ๊ะทุกคน
นะครับมา
เข้าไปในน้ำตาลกันเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยชอบกินน้ำตาล ปกติเราก็เห็นทุกคนนะชอบกินน้ำตาลกันหมดอันนี้นะคะเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เขาบอกให้วิ่งเวงวิ่งเร็ว
เออเราต้อง
อันนี้คือเราไปไหนไม่ได้นะคือเราต้อง
วิ่งเร็วออกจากบ้านหลังนี้เหรอ
ไปไหน เฮ้ยมันห้ามโดน
โดนอะไรอ่ะ
ห้ามโดนอะไรเลยเราวิ่งได้อย่างเดียวถ้าเราเจอเราก็กระโดด ปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ
ข้างในของเราอยากกินจังเลยแต่เรากินไม่ทัน
ปึ๊บเอาเฮ้ยเจอเพื่อน ปึ๊บ
มันเป็นน้ำตาลอุ้ย
น้ำตาลกดค่ะพี่บ้านดูดูนี่ เอ้าทำไมไม่ติดล่ะทำไมไม่หรอ
ย่า ฟังติดฟังติด
ลอย
ลอยไปในอวกาศที่มีแต่เธอ
เอาว่าแกจะมี พอ เรามาเข้าเรื่องของเรากัน
มีแต่เธอและไม่ต้องกลัว
ปึ๊บ
ไม่น่าร้องเลย
ดู
มันเป็นการร้องที่แบบว่าไม่มีโชคชะตากรรม
โอ้โหตาแดงด้วย
ซิโอค
นี่
ู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดา ลู
Don't mind me
ตอนแรกฟังนึกว่าสีเขียวมันเป็นหญ้าไง
I am just breaking point
แล้วทีเนี้ยฟังก็เลยแบบว่า
เมื่อบอกว่านะคะ
โดนมันแล้วก็ตายเลย
อันนี้ไอ้คุณยายนี้ค่ะมันบอกว่าฮ่าฮ่า อย่าทำอะไรฉันนะ
อยากกินคุกก
ฉันน่ะ
ี้
ทำ
ไม่อยากฟังแปลให้ฟังบอกว่า
คุกกี้ให้เธอกินนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันน่ะจะแก้แล้ว ฉันทำคุกกี้ ยาพิษมาฝากยาพิษเหรอไม่กินเหรอเออ จริงด้วย
ดัน
ลืมกดกระโดดอ่ะ
เออ
มาไม่เป็นไรเอาใหม่
อุ้ยช็อกโกแลตชิพ
โอ้โหช็อกโกแลตชีสน่ากินอ่ะ
คือจะบอกเลยให้นะคุณช็อกโกแลตชิพเป็นของโปรดเขาเลย
ยังไงดีอ่ะ อะไร ไอติม
ไม่ถ้าเป็นไอติมอ่ะมันเป็นของโปรดพี่ฟ้าแต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตชิพแบบนั้นอ่ะฝั่งเขาชอบมาก
เหรอ
ใช่ถ้าเป็นสีขาวนะเขาชอบทั้งขาวทั้งดำเลย
เหรอ
ใช่
โอเคต่อมาเราก็เข้าต้องลอยต้องลอยต้องลอยก่อน
ฟังเขาก็ลอย ฟังเขาแต่พี่ฟ้าลอยน้อยกว่าฟังเขาไง
อะไร โอเคจากนั้นเราต้องลงไปข้างล่างนะคะ
ไม่ต้องมาสี โนบอกจะกระโดดนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณฟางข้าวมากเมื่อกี้ฟางข้าวทำให้ฟางกระโดดได้ เอาผิดทางประตูมันล็อกอ่ะอันนี้เป็นไหมพรมที่คุณยาย
เอาให้สะดุดพรมตาย
เราทำให้นะคะโอ้ย โอเคโอ้โห
สะดุดพรมตาย
อยากไปตรงนี้จังเฮ้ยไปเอ้ยทำไมมันไปไม่ได้อ่ะอ๋ออันนี้มันทางเริ่มต้นนี่หว่า เราต้องรอโอ้ยโอเคไปเลยตรงนี้
เอาเหรอ
ประตูจ้า ลืมกระโดดอีกแล้ว
ไม่กระโดดเนี่ยกระโดด
โอเคโอ้โหขนมหวานน่ากินจัง
โอ้ อันนี้เลย
ฟังข้าวอย่าไปกินมัน
ไม่ต้องกินก็ได้สักแค่เดินนี้
เราจะไม่ skip stage อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะทุกคนไม่แพงไม่แพง
ต้องอะไร เพราะมันแพง นี่มา
ไปเราไปขึ้นซื้อข้างบน
โอ้โหแล้วมันโกงไม่ได้ด้วย
ฮะ อ้าวตายเลย ตายเลย
ก็คือหยุดแม่นะคะ เดี๋ยวเขาไปหาแม่
ว้าตายแล้ว ตายแล้วทุกคนเมื่อกี้เราห้ามแม่เอาไว้นะไม่ให้พูดนั่นเองเพื่อให้มันไม่มีเสียงจากการที่เราเล่นอยู่นั่นเองนะคะ เราแอบแซงไปดีกว่าไปเร็วไปเร็ว โอ้ยมันไอ้ นำไปแล้ว หลังค่ะทำไมนำไปไวอ่ะ นี่มีเพื่อนมาด้วยอ่ะเฮ้ยดูก่อนนะ คนนี้เหมือนกับที่เราเคยเล่นด้วยแต่ว่าจะไม่ได้ใน iPhone 12 อ่ะทุกคนย้อนกลับไปดูอ่ะ มันจะมีอยู่อ่ะ นั่นแหละ โอเคเราต้องอันนี้ต้องเลือกเถาวัลย์ที่ถูกต้องนะคะให้ฟังเข้าไปก่อน โอเคฟังเข้าบอกอันนี้นะคะเฮ้ยเราเข้าไปในปราสาทได้แล้วเย้เขาบอกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ เราต้องไป หยุด เราต้องไปหยุดราชาที่กินขนม candy หวานๆเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำให้เราเนี่ยอ้วนเกินไปนั่นเองโอเคค่ะต่อมานะคะโอ้โห ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโดนัทมันเลอะพื้นหมดแล้วอย่าไปโดนมันแล้วนะไม่งั้นอ่ะเจ้าจะกินแล้วมันจะตาย มันเป็นยาพิษเหรอคะมันเป็นยาพิษนะถ้าเจ้าโดนมันแล้วก็เจ้าตายแน่ๆตายขาดลอยตัวแตกสลายแล้วล่ะ ตัวแตกสลายแล้วอย่างนี้ฉันจะไปทำอะไรไม่หรอกเจ้ามีจุด save ของเจ้าเจ้าก็ต้องได้ไปของเจ้า นี่มันหนูติดเชื้อ นี่ดูตรงนั้นสิ มันเป็นหนูติดเชื้อนะ จะโดนมันขึ้นมาแล้วก็ตายขึ้นมาแน่ๆ ไปกันเถอะ เราจะไม่ยุ่งพวกหนูบ้าๆนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยก็เกลียดหนูจะตายอยู่แล้ว มันอ่านว่าอะไรอ่ะ ขอโทษนะคะไม่ได้อ่านน่ะทำไงอ่ะไม่ได้อ่านเลย โอเค มาตรงนี้กันดีกว่าอุ้ยติดกำแพง อันนี้คืออะไรห้ามโดนสิ่งของนะคะอึ๊บโอ้กำแพงนี่กี่ล้านครับเนี่ย ห้ามโดนคุกกี้คุกกี้โอเค ถึงแม้เราจะอยากกินแต่ก็กินไม่ได้อดเลยโอเคไปกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ไฟเข้าไม่อยู่ขยับมาตรงนี้ดีกว่าโอเคอุ้ยมีไฟร้อนแรงเฮ้ยตายเลยรอบเดียวตายเลยอะมีเสียงด้วยนะแต่ฟ้าขอไม่ปิดแล้วกันนะโอ้โหไฟร้อนแรงเขาบอกว่าเราต้องห้ามโดนไฟอะไรประมาณนี้กันนะเฮ้ยพี่เข้าเฮ้ยอ้าว <laughs> กระโดดได้ใครจะไม่นึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคปุ๊บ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 โอเคดูตกอ่ะถ้าหนีไฟนี่คือต้องแบบหนีใหม่หมดเลยนะแล้วคือโอ๊ยตอนนี้นะคะจะไม่มีเสียงพูดของฟ้าเข้าแม้สักนิดเลยเฮ้ยโอ้โหเกือบเมื่อกี้เกือบอันนี้ต้องไต่ห้ามตกลงไปนะคะเขาบอกว่า don't fall นะคะก็คือห้ามตกอันนี้เป็นแผ่นไม้นั่นเองมาแล้ว
ไปลูกผมทักให้พี่ฟัง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะขอไปก่อนเพราะเราจะสลับคนกันนะคะ
เออ ใช่ค่ะพี่ฟังต้อง
เพราะเขาพูดเรื่องบรรยายด้วย
ทุกคนไปทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวรวบผมไว้ครึ่งหัวก่อน
ก็คือฟางไปทำผมแล้วคือผมฟางสักแล้วมันจะยังไม่แห้งนะก็เลยทำผมแค่นี้เนาะตักก่อนถึงนั่นเฮ้ยฟางเข้าเจอแล้วทุกคนโอ้ my god มากเลยอ่ะคือไม่คิดนะว่ามันจะ Come on come on come on สู้สู้ Come on สู้ตาย Come on ไว้ลายสู้ตายสู้ตายนี่โอ้ยพี่ฟังไม่รอน้องเขียวอันนี้ห้ามโดนตะตุ่มใช่ไหม <laughs> นั่นไงพี่ฟังโดนไปแล้วไม่รอดเลยโอ้โหฟันเหยิงมากอุ้ยน่ารักน่ากลัวทุกคนคือแบบน่ากลัวจริงนะมีขี้ฟันด้วย ตลกดีเนาะ <laughs> ขาติดช่วยด้วย ขาติด ขาติด โอเคค่ะ ไม่ติด แย่แล้วพวกเราโดนเขาเขมือบเข้าไปนะคะ นี่จะต้องไปทางนี้นะคะ เออพี่ฟ้าไม่รอดตลอดเลย คือจะบอกให้นะทุกคน พี่ฟ้านะคะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าเล่น obby เก่งนะ แต่ทำไมรอบนี้มาตายเยอะมาก ตายเลย มือหักเลยอะ ไม่มีเงาด้วยอะทุกคน ไปกันค่ะ กันถึงหัวใจพระราชาแล้ว มาแล้วก็ต้องกระโดดนะ พระราชากินคุกกี้เหรอ ไม่ได้กระโดดขนาดปุ่มแบบ คือปุ่มมันเท่าเนี่ยทุกคนเนี่ย ไม่ได้กระโดดอีกแล้วอะทุกคน ตายอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะพี่ฟังหน่อยนะ
มีใครบางคนกำลังหวนหวนเรียกชื่อฉัน ใช่แล้วทุกคน โอเค กลับมาแล้ว
ก็คือฟังค่ะ
เออไปตรงไหนอ่ะไปตรงไหน
ตายอีก
โอเค ตอนนี้นะคะ แล้วก็กับน้องเสร็จแล้ว
แต่ฟังค่ะยังไม่รอด
รู้ไหมเมื่อกี้มันก็อาจจะไม่เห็นฟังนะเพราะว่าฟังขอโทษนะ พอดีว่าไปตัด ไม่ใช่สิไป
ไม่ได้ไปตัด
ตรงนี้นี่
ไปมัดเนาะ เฮ้ย พี่ฟ้าเจอหัวใจแล้ว นั่นไงกำลังโดนก้อนน้ำแข็ง
เออ
กำลังโดน
ก็อยากกินขนมเยอะนี่นา สมควรแล้วแหละ อันนี้
ไม่ได้ เราต้องเข้าไปปรับปรุงหัวใจของพระราชา
เออ แต่ว่าเขากินขนมนี่นะ
ไม่ เราต้องเข้าไปปรับปรุง
อ้าวหัวใจทิ่มแทง
เอาไว้ยูวินเนาะ
อ้าว ชนะเลยลูก อ้าว ไปไหนอะ
กลับมา
<laughs> ฟังค่ะบอกไปเหยียบปุ่มนี้แล้วกลับมา อุ้ยตายแล้ว อันนี้นะคะเป็นจัม
หมดเลย ไม่เป็นไรค่ะบ๊ายบาย
ใช่ไหม
รีบ
โอ้โห สูงมาก อันนี้เป็นวิ่งนะทุกคน
เอาเกมละ
โอ้โห วิ่งอย่างไวอะเราเอาจัมดีกว่าเนาะว้ายกระเด็น โอเค ก็จะมีพาสสีแดงปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เรา
เราอดใช้เท้าเลย
ว้ายอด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 โอ้โหอย่างไวอะเมื่อกี้
อ๋อ เมื่อกี้มันเขียนล็อบบี้ไม่ได้เขียน obby สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้นะ
กดแชร์กด subscribe
กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
สำหรับวันนี้
รอไปฟังกัน
บายบาย